เอาละได้บาดนี้ มื้อนี้สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มาแกงส้ม แกงส้มปลาคอจ้า เอาเปิดฝาดู น้ำข้นๆจะปลาข้อใหญ่ ปลาข้อใหญ่เด้อจ้า มื้อนี้กินอาหารไทยแกงส้มนะคะ
มาเด้
เสนอเมนูแกงส้มนะจ้า วันนี้นะจ้า ปลาคอจ้า ทอดเรียบร้อย มื้อนี้สวัสดีจ้า ป้าแสงผู้ไทย มาแนะนำแกงส้มปลาช่อนค่ะ ปลาช่อนทอดกรอบ เอาปลาลงก่อนแล้วก็ผักลง รวมมิตรผักไปเลยเสิร์ฟเบิดเลยจ้า ผักบุ้ง ฟักบ้านเฮาก็เสิร์ฟ เสียดายของ มาสู่พี่น้องกินแกงส้มเด้อค่ะ มื้อนี้ เมนูอึดเยอะ แกงส้มทอดไข่ชะอมเสิร์ฟน้ำพร้อมได้เลย แกงส้มนะจ๊ะ มื้อนี้ฝนตกจ้ะ ครึ้ม มืดครึ้มไปเลย ครึ้มตกฟ้าแลบฟ้าเลิกอยู่ มื้อนี้ป้าแสงออกมาเอ็ดนอกบ้านเด้อค่ะ กับข้าว ข้าวนอกบ้านนะจ๊ะ เอาฟักใส่จ้ะ ปกติเสิร์ฟหัวไชเท้า มื้อนี้ป้าแสงได้ฟัก ฟักหอมมาจากกาฬสินธุ์ มาจากบ้านตัวเองเลยนะจ๊ะ แกงส้มพริกแกงเลยก็ปั้นเองเลยค่ะ หอม ชื่นใจแหละ ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปจ้ะ เอาเสื้อหลายยามมันเค็ม รสดีจ้ะ ใส่ไปเลยเลย ชูรสจ้ะ มีกะประมาณ เสื้อหลายก็แซ่บหลายนะคะ น้ำตาล ปกติจะใส่น้ำตาลปี๊บ แต่ป้าแสงไม่ได้น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ สองช้อน ชอบหวาน ปรุงไปเลยค่ะ มันจะได้เข้าเครื่องกลมกล่อมกลมกลม ผักกระเฉดมีอะไรซื้อผักบุ้ง หาได้ตามบ้านเฮานี่แหละจ้ะ ยั่วๆนะจ๊ะ นี่ป้าแสงซิมเบิ่ง ปลาคอชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ รู้สึกว่า จืดไปหน่อย ใส่เกลือนิดนึง จ้า คือมีโหนมีแน่เลย นี่เค็ม น่าแซ่บขนาด อร่อยอร่อย อืมอร่อยค่ะ เดี๋ยวไปเอาอัน จะหุงกันแล้วกัน ผมทอด นะจ๊ะ จะซุปอย่างละเสื้อสะอมทอดจ้ะแป๊บนึง ลงกาดโจนพักก่อนจ้ะโจนพักก่อน กินไส้ทอด ไส้ย่าง คลิปนี้ก็ จบแค่นี้กันนะคะรอกินจิบคลิปกินค่ะสวัสดีจ้า